2 วันรวมทำยอดไป 33,000 ครับ
โอ้โห 33,000 2 วันนะครับ
ก็ที่แรกก็อยากมา ทำให้ครบทุกวันครับแต่ก็ยังติดด้วยอาชีพตัวเองครับคือเป็นข้าราชการทหารบกนะครับก็มา ครับก็วันนี้ตั้งเป้าอย่างเดียวครับสเต็มเซลล์อย่างเดียววันนี้รวม2 วันปิดสเต็มเซลล์ไป5 ขวดครับ ก็ขวดสุดท้ายนี่ ยอดขวดสุดท้ายมาตอน 5:30
สักครู่นี้เอง
ครับปิดไปราคา 3,500 พอดีเป็นพี่สาวก็เลยเอาไม่เป็นไร ปกติเราขอไว้ว่าเราจะขายเราถ้าขวดเดียวเราขาย 4,000 แต่อันนี้เป็นพี่สาวเอาใครให้ก็เลยขายไป 3,500
นี่ขนาดว่า
ครับก็ไม่มีอะไรครับโทรโทรโทรอย่างเดียวครับ ยังไงก็ต้องได้ก็จะตั้งเป้าไว้ว่ายังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้ครับก็ผลออกมาก็ได้ 17,000 ครับวันนี้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับ
คุณมานพนะครับเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคอนี่มีความหมายแล้วก็โทรอย่างเดียว